คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะเตือนเอาเดี๋ยวมาดูต่อกับเรื่องราวของการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะยังมีอยู่นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยในตอนนี้ถึงแม้ว่าภาวะตลาดจะวูบวูบแต่ว่ายังมีหุ้นที่พร้อมที่จะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดนะคะแล้วก็มีการจองกันไปกันแล้วแต่จองเต็มไม่เต็มอย่างไรนะคะเดี๋ยวไปดูนะคะสำหรับบริษัทไวท์โลจิสติกส์จำกัดมหาชนหรือว่าไวท์นั่นเองนะคะเราไปพูดคุยนะคะกับครอบครัวไว้กันนะคะกับคุณชูเดช คงสุนทรนะคะกรรมการผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจไวส์นะคะและอีกท่านหนึ่งคุณอาริยาคงสุนทรประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทไว้นะคะว่าครอบครัวนี้ใช่หรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาทั้งครอบครัวเลยนะคะค่ะก็คงไม่แปลกใจนามสกุลคงสุนทรนะคะนี่ก็ภรรยาแล้วก็ภรรยาใหญ่กว่านะคะเป็นประธานส่วนคุณชูเดชนั้นก็กรรมการผู้จัดการนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
พร้อมกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะเข้าตลาดจำนวนกี่หุ้นนะ
150 ล้านหุ้นค่ะ
150 ล้านหุ้นจองเท่าไหร่นะคะ
2บาท10 สตางค์ค่ะ
ได้เงินมาเท่าไหร่คะ
315 ล้านบาท
ครบตัวเลขแกครบมากเลยนะ <laughs> ค่ะคุณอาริยาก็ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของไว้นะคะ จองวันนี้วันสุดท้ายนะคะ
วันสุดท้ายค่ะ
ไม่ต้องถามว่าเหลือหรือไม่เหลือ
หมดแล้วค่ะเต็ม
หมดแล้ว
<laughs>
ญาติทางฝ่ายสามีได้หุ้นหรือเปล่า ภรรยาขายหมดสามีได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้อะครับ
ทำไมคะ
<laughs>
ญาติไม่เอาหรือว่ายังไงฮะ
อ๋อเปล่าครับก็เขาบอกว่าครอบครัวคงสุนทรเขาไม่ให้จองอะครับ
อ๋อเขาไม่จองมีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อ๋อค่ะเขามีอยู่แล้วค่ะก็จอง2 บาท 10 สตางค์ซึ่งตอนนี้เองทางด้าน Underwrite แล้วก็ที่ปรึกษาทางการเงินก็คือบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิป
ครับ
เจ้าตัวไม่มาก็ไม่รู้เดี๋ยวเราก็มาขายของเราดีกว่า ไว้ทำอะไรคะคุณอาริยาคะ
อ๋อ WICE เนี่ยเป็นบริษัทที่ให้บริการโลจิสติกระหว่างประเทศแบบครบวงจรนะคะ ค่ะ ให้บริการได้ทั้งการนำเข้าและการส่งออก แล้วก็ทั้งทางทะเลแล้วก็ทางอากาศนะคะรวมทั้งเรามีบริการสนับสนุนด้วย
ค่ะ
ก็คือให้บริการ ในเรื่องของการดำเนินพิธีการศุลกากร นะคะรวมถึงการขนส่งในประเทศอะค่ะ
อ๋อพิธีการ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอ้โหพิธีการนี้คงจะยุ่งยากน่าดูนะคะ
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายศุลกากรนะคะที่ต้องมีความรู้ ค่ะ
ค่ะระดับประเทศเนาะตรงนี้ก็เป็นประโยชน์นะแล้วพวกว่าจะส่งออกนี่มาปรึกษาคุณอริยาได้ไหม
ได้ค่ะ ที่บริษัทมีผู้ชำนาญการนะคะ
ค่ะ
4ท่านแล้วก็มีอาจารย์เป็นที่ปรึกษาอีกนะคะ
อ๋อถ้าอยากส่งให้คุณอริยาส่งของไปให้ก็มาติดต่อที่ไว้เลย
ค่ะ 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 เราจะมีทีมงานที่รับปรึกษาด้วย
ออฟฟิศอยู่ไหนคะ
อยู่ตรงช่องนนทรีเนี่ยค่ะ
อ๋อช่องนนทรีกรุงเทพมหานคร
ค่ะใช่ค่ะใกล้ๆ
หรือเข้าไปในเว็บไซต์ได้นะ
ค่ะ
ค่ะเอาล่ะแล้วคุณชูเดชช่วยรายงานภรรยาคะ
อะไรนะฮะ
โอ้โหตกใจเลย บอกคุณชูเดชช่วยงานอะไรคุณภรรยาบอกว่ารับปรึกษาได้
โอ้คุย ถึงเรื่องภรรยาใจ
<laughs> ค่ะ
ครับก็ ส่วนงานที่ผมดูแลนะฮะก็จะเป็นส่วนของเกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนแล้วก็พวกโปรเจกต์อะไรใหม่ๆพวกนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ พัฒนาธุรกิจยังไงฮะที่ดู
นะครับ ก็คือดูแลในส่วนของฝ่ายขายแล้วก็เกี่ยวกับฝ่ายการตลาดพวกนี้ครับ
ฝ่ายขายแล้วก็การตลาด
ฝ่ายการตลาดนะฮะ
ค่ะแล้วไปขายให้ใครคะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าเราก็จะเป็นผู้นำเข้าผู้ส่งออกนะฮะรายใหญ่ที่อยู่ตามนิคมอุตสาหกรรมฮะ
ค่ะ อ๋อลูกค้าตามนิคม
ก็ มีทั้ง ที่อยู่ทาง Eastern Seaboard นะฮะทางแหลมฉบัง
ค่ะ ค่ะ
ชลบุรีระยองแล้วก็ทางโซนอยุธยานะครับ
ค่ะ
นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคโรจนะบางปะอินพวกนี้ฮะ
อ๋อกินลูกค้าฝั่งตะวันออกหมดเลย
มีหลาย ครับมีทั้งตะวันออกแล้วก็มีทั้งทางแถบอยุธยาด้วย
ค่ะ ทางเหนือ อยุธยาด้วยใช่ไหม
เพราะว่า ทางแถบอยุธยานี่จะเป็นพวกอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เยอะ
อ๋อเราก็รับส่งให้เขาด้วย
ฮะ ใช่ฮะ
อืมเอ๊ะรับส่งนี้ไม่เกี่ยวกับมีเรือไม่มีเรือไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
ไม่เกี่ยวฮะเพราะว่าเราเป็นคนรับจัดการเกี่ยวกับ โลจิสติกส์ระหว่างประเทศให้แต่เราไม่ได้เป็นเจ้าของเรือครับ
อืม เออนี่แหละรับจัดการก็คืองานบริการ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วส่งออกไปต่างประเทศนี่ส่วนใหญ่ลูกค้าส่งไปที่ไหนคะ
มีไปทั่วฮะแต่ว่าตลาดหลักที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นตลาดสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นตลาดในเอเชียก็จะมีจีนสิงคโปร์ฮ่องกงญี่ปุ่นพวกเนี้ยฮะ
อ๋อแต่ส่วนใหญ่ก็ไปอเมริกา
ใช่ฮะตลาดหลักของเราจะไปอเมริกา
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ส่งไปอเมริกาเป็นลูกค้าประมาณไหนฮะ
จะมีลูกค้าตั้งแต่ขนาดกลางขึ้นไปอะฮะ
อืม
ก็จะมีทั้งสินค้าหลากหลายเลยฮะที่เป็น
เหรอคะ
auto part วัสดุก่อสร้างแล้วก็พวกอาหาร
ชิ้นส่วน อ๋อ
กระป๋องพวกเนี้ยฮะ
ค่ะ อ๋อส่งให้อเมริกาเหรอฮะ
ครับส่งให้ตลาดที่อเมริกาฮะ
แล้วส่งยังดีอยู่เหรอคะตอนนี้ บรรยากาศเขาอะเห็นว่า
ตลาดอเมริกาตอนนี้ก็เริ่มฟื้นตัวนะฮะ
ค่ะ
เริ่มฟื้นตัวถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ตลาดอเมริกาก็ยังมี การเติบโตในช่วง ต้นปีที่ผ่านมานะฮะ
อ๋อที่ว่าส่งออกของประเทศไทยถดถอย ลูกค้าเราถดถอยไหมฮะ
ลูกค้าต้องดูเป็น sector ไปอะฮะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงตลาดในส่วนของอเมริกาเองก็ยังเติบโตได้ดีอยู่นะฮะ
อืมค่ะ เพราะที่เขา
จริง
ส่วน
จะเปลี่ยนครมกันเนี่ยแหละเขาบอกส่งออกไม่ดี <laughs> เผื่อคำยืนยันจากผู้ประกอบการก็ยังดีอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ก็ยังดีอยู่ในตลาดอเมริกานะฮะ
ค่ะค่ะอืม
ครับผม ส่วนในเอเชียเองเนี่ยก็จริงๆตลาดก็ยังพอไปได้ไม่ว่าจะเป็นตลาดจีนฮ่องกงสิงคโปร์ก็ตัวเลขก็ยังพอไปได้ฮะ
ค่ะค่ะ
ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนในอดีต
อ๋อ
แต่ตัวเลขมันก็ยังมีอัตราการเติบโตที่
ยัง ค้าขายได้
ฮะที่ยังพอไปได้ฮะ
อืมจริงนะ
ครับ
จริงนะ
จริงครับ
อ๋อจริงนะคะ <laughs> ค่ะพอเป็นห่วงเหมือนกันนะคะในเรื่องสภาพ โดยภาพรวมของประเทศนะคะ
ครับ
แต่ว่าเรามาก็คือเราเน้นในส่วนของอเมริกาเป็นหลัก
ใช่ครับ
อืมแล้วก็ได้จังหวะเราเอาเข้าบริษัทเข้าตลาด
ครับอันนี้ก็วางแผนมาแล้ว
วางแผนมา2 ปีช่วง2 ปีนี้ตลาดซบนะใช่ไหม
ครับ
ซบใช่ป่ะหรือว่าเราไม่ซบ
ปีหมายถึงตลาดหลักทรัพย์หรือตลาดเราฮะ
2 ปีที่ผ่านมา ตลาดพี่อะฮะตลาดคุณชูเดช
<laughs> ตลาดเราใช่ไหมตลาดเราไม่ซบฮะ
ค่ะค่ะ
ตลาด
ทำไมไม่ซบอะฮะ
ก็ยังดำเนินการได้อยู่อย่างต่อเนื่องเพราะลูกค้าที่เราดีลอยู่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะมี จะเป็นตลาดที่ มีฐานการผลิตในหลายประเทศนะฮะลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้า
ค่ะ
ต่างชาติที่มีฐานผลิตในหลายประเทศบางทีเขาก็จะมีการนำเข้า ส่งออกสินค้าวัสดุ
ค่ะ
วัตถุดิบแลกเปลี่ยนกันในแต่ละประเทศ
ก็ยังค้าขายกันอยู่ปกตินะฮะว่างั้นเถอะถึงแม้ว่าบรรยากาศโดยรวมมันจะดูอ่อนแอ
ฮะ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ช่วง2 ปีที่ผ่านมารายได้ยังไงคะ
อย่างปีที่ผ่านมา รายได้เราโตขึ้น 25% นะฮะ
ค่ะเอ๊ะตัวเลขต้องถามภรรยาหรือเปล่าฮะ
ครับ
หรือคุณชูเดช
ถ้า ผมจะบอกได้คร่าวๆถ้าเอา
อ๋องั้นละเอียดละเอียดเราต้องถามคุณอารยา
ละเอียดละเอียดต้องถาม
ก็ถ้าพูดถึงรายได้เมื่อปีที่แล้วนะคะเราจะอยู่ที่670ล้านบาทนะคะ
อ่ะรายได้ยังไงคะ ค่ะ 600
ใช่ค่ะเติบโตจากปี ก่อนก็คือ 25% ค่ะแล้วก็ส่วนอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยก็คือจะอยู่ที่
ค่ะ
25% อัตรากำไรสุทธิก็คือจะอยู่ที่ 9% เศษๆค่ะ
นี่ maintain ในช่วง2 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
อ๋อแล้วต่อไปล่ะคะอนาคต
ต่อไปก็เราวางการเติบโตไว้นะคะวางแผนการเติบโตก็คือจะอยู่ที่ปีละ
ค่ะ
20% ก็คือในปี 2558แล้วก็ปี 2559อะค่ะ
อืม
นะคะ
ต้องได้20
ค่ะใช่ค่ะ
มากกว่านั้นไม่ได้เหรอคะ
เกินได้ค่ะ
เกินได้แต่ห้ามลดลง <laughs> ค่ะ
ค่ะ
ก็ที่ maintain ได้เพราะอะไรอะตัว 20%ที่ว่าจะทำให้ได้
คือฐานลูกค้าของบริษัทเนี่ยก็ยังเติบโตดีอยู่นะคะค่ะถึงแม้โดยภาพรวมแล้วก็อาจจะดูไม่ค่อยดีนักนะคะแต่ฐานลูกค้าปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังดีอยู่อะค่ะ
ค่ะค่ะ แปลกแต่ไปได้ฐานลูกค้ายังไงดีอยู่คะ
ค่ะ เชิญค่ะ
อืม
ครับ
ฐานลูกค้า
ฐานลูกค้ามายังไงถึงว่าดีอยู่
อ๋อก็ ถัดคือในงานโลจิสติกระหว่างประเทศเนี่ยฮะผมว่าสิ่งสำคัญอันหนึ่งคือคุณภาพของบริการด้วยนะฮะคือสิ่งที่เราพยายามทำก็คือว่าให้บริการรักษาคุณภาพของการบริการ
ค่ะ ค่ะ อะไรคือคุณภาพของบริการคะ
การส่งมอบอะฮะ
ค่ะ
เราต้องส่งมอบให้ได้ตามเวลา
อืม
แล้วก็ ต้นทุนต้องแข่งขันได้นะฮะรวมทั้งเราต้องพยายาม
ค่ะ
ช่วยลูกค้ารักษา ให้คำแนะนำนะฮะในการที่จะ ลดต้นทุนในส่วนของพวกโลจิสติกส์พวกนี้ให้เขาขายของได้เยอะขึ้นนะครับ
อ๋อมีกำไรพอได้อยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่
มันช่วยได้เยอะเหรอคะโลจิสติกตรงเนี้ย
ก็ตามตัวเลขที่เก็บมาก็ต้นทุนโลจิสติกส์ของเมืองไทยอยู่ประมาณ 14% นะฮะไม่น้อยนะฮะ
อืมค่ะค่ะ
14% นี่ถือว่าเยอะ
อ๋อถ้าเรา maintain ได้ดีก็จะทำให้ margin เราดีขึ้นเหรอคะ
ถ้าเราช่วยลูกค้าลดต้นทุนโลจิสติกส์ได้เนี่ยลูกค้าก็จะขายของได้เยอะขึ้น ถ้าลูกค้าขายของได้เยอะขึ้นเราก็จะมีรายได้มีงานเยอะขึ้น
อืมสม่ำเสมอได้ใช่ไหม่
นะ ใช
อ๋อแล้วทำมาทำอย่างนี้มานานนี้
เพราะฉะนั้น ก็ทำมาจริงๆกิจการเปิดมาตั้งแต่ปี 36 นะฮะก็ 20 กว่าปีแล้ว
ค่ะค่ะ โอ้20กว่าปี
เราก็มีอัตราการเติบโตมาได้เรื่อยๆนะฮะแล้วก็ขยายงานมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อ๋อ
จากเดิมเราทำแค่ <coughs> ตลาดอเมริกาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทางด้านทางทะเลไปอเมริกา
ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยเราก็ขยายตลาดไปในหลายๆที่
ค่ะ
รวมทั้งทำ Air Freight ด้วยแล้วก็ยังทำกิจการ ที่ให้บริการเสริมนะฮะอย่างเช่นพวก
ค่ะ
<coughs> พิธีการศุลกากรนะฮะพวก Import Export Document นะฮะแล้วก็ยังมีบริการขนส่งในประเทศแบบต่อเนื่องด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ20กว่าปีแล้วนะ
ครับ
มีประสบการณ์ทั้งสองท่านยังไงคะในเรื่องของโลจิสติก
อ๋อคือก่อนที่จะมาทำธุรกิจเองอะค่ะเราก็ได้มีโอกาสทำงานกับบริษัทสายการเดินเรือใหญ่ๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถึง 5-6 ปีอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการขนส่งระหว่างประเทศมาค่ะ
อืมก็มีความเชี่ยวชาญมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มก่อนที่มา
ค่ะ
ใช่
ตั้งบริษัทเองเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับอยู่วงการนี้มาเกือบ30 ปีแล้วฮะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ทำอาชีพเดียวเลยครับ
ทั้งสองท่านเลย
ฮะ
ค่ะ
ตั้งใจเลยเหรอฮะ
ครับก็
แล้วก็อ่ะเชิญค่ะ
ทำตอนนี้เลยทำเป็นอย่างเดียวแล้วฮะ
ทำอะไรเป็น
ทำโลจิสติกเนี่ยฮะระหว่างประเทศ
<laughs> โอ้ค่ะ มีอันหนึ่งที่คุณต้องทำเดี๋ยวจะบอก <laughs> ว่าทำเป็นหรือเปล่า <laughs> กลัวเลยนะคะค่ะแต่ว่าจำนวนที่เอาเข้ามาจดทะเบียนในตลาดนี่คุณเป็นความตั้งใจอยากเอาบริษัทมาจดทะเบียนไหมคะหรือยังไง
ครับ ก็
อะไรเป็นแรงบันดาลใจทำไมต้องเอาบริษัทเข้าตลาด
คือเมื่อ2ปีก่อนนะคะ
ค่ะ
เราส่งบริษัทเข้าประกวดค่ะแล้วก็ได้รับรางวัล SME National Award อะค่ะจากสสว
ค่ะ
นะคะได้รางวัลสุดยอดเนี่ย2ปีซ้อนค่ะแล้วทางสสวเองเนี่ยก็จะแนะนำเราต่อไปที่ตลาดหลักทรัพย์อะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์เองก็ให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
ประโยชน์ของการ ระดมทุนเงินทุนอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะแล้วเราก็ได้เรียนรู้อะไรมากพอสมควรนะคะได้เข้าอบรมได้ไปดูงาน นะคะ
ค่ะ
ได้หนังสือมาอ่านเยอะมาก
อืม
นะคะหลังจากศึกษาแล้วเราก็มองว่าตลาดเนี่ย เป็นที่ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะขยายการเติบโตได้ ดีกว่าในอดีตนะคะในอดีตเราทำได้แบบ ค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสได้เงินทุนที่ ไม่มีต้นทุนเราก็น่าจะมีโอกาสที่จะเติบโตได้เร็วขึ้นรวมถึงในเรื่องของความยั่งยืนของธุรกิจด้วยอะค่ะค่ะ
ค่ะ งั้นถ้าเราเข้าตลาดแล้ว เราจะให้อนาคตกับไว้ยังไงการเติบโตตรงนี้ค่ะที่ว่ามันจะไปได้เยอะอะ
อืม อืมคือตอนเนี้ย เดิมที่ผ่านมาเราให้บริการได้เฉพาะในเรื่องของ ขนส่งระหว่างประเทศแล้วก็เรื่องพิธีการศุลกากรเรื่อง
ค่ะ อืม
ขนส่งในประเทศใช่ไหมคะ
ค่ะ
อนาคตเนี่ยเราวางแผนที่จะทำในเรื่องของคลังสินค้า
อ๋อ
ขยายอีก sector หนึ่งอะนะคะเพื่อที่ใช่ค่ะ
ทุนตรงนี้เหรอคะ อ๋อ
ส่วนหนึ่งก็คือจะขยายงานตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะมายอมรองรับการเติบโตให้กับกลุ่มลูกค้าเดิมด้วยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อขาดตลาดเยอะนะคะคลังสินค้าในเมืองไทยอะค่ะ
ค่ะ คือ ทางสินค้าถ้าพูดถึงพื้นที่เนี่ยก็ยังมี เพียงพออยู่เนาะในตลาดค่ะ
ค่ะ
ความต้องการในการใช้บริการมีเยอะฮะ
ก็ ค่ะใช่ค่ะ
แต่อันนี้เราคิดว่าเราจะ
เสริมให้กับลูกค้า
เสริมให้กับลูกค้าเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับบริการโล
ค่ะใช่ค่ะ
ของไว้
จิสติกส์ของไวส์
อ๋อครบวงจร
หากครบวงจร
ใช่ให้มันครบวงจรมากขึ้น
แล้วก็เป็นมูลค่าเพิ่มให้กับลูกค้าด้วย
โอ้โห
นะฮะซึ่งมันก็จะสะท้อนมา ในส่วนของรายได้บริษัทที่จะมากขึ้นในอนาคต
ค่ะแล้วจะเอาเท่าไหร่ล่ะคะ
หมายถึงคลังสินค้าใช่ไหมฮะ
รายได้
เอาอนาคตของไว้เลยจะเอาแบบไหนยังไงคะที่จะวาง position ของไว้นะคะ
อ่า
ก็วาง position ของไว้ให้เป็น คือ ไว้เป็นบริษัทที่มีพื้นฐานดีนะฮะแล้วก็เราก็มีแผนงานที่ชัดเจนที่เราจะเติบโตไป
ค่ะ
ใน ระยะยาวเนี่ยเราก็อยากจะ ทำให้ไวส์เนี่ย ให้บริการลูกค้าได้แบบ ครบวงจรทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ พยายามสร้างมูลค่าเพิ่มในการบริการของเรานะฮะ
ค่ะ
ในการลงทุน ต่อยอดในอนาคตนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
แต่พวกเรานักลงทุนนะเราก็มองอนาคตของไว้นะตอนนี้2บาท10สตางค์ที่เราจองนะคะ
ครับ
ของเป้าเราก็ เมื่อกี้ขอกำไรเท่าไหร่ 20% ใช่ไหมต่อปี
ใช่
รายได้เพิ่มขึ้น 20%
ได้กำไร 9% นะ
ค่ะใช่ค่ะ 9-10%
แต่พวกเรานะถ้าถือหุ้นไว้2บาท10สตางค์เราก็ต้องกำไร 100% นะ
นะฮะ
เข้าใจไหมคะ
ฮ่าความคาดหวัง
ค่ะใช่ ทำได้ไหมคะ ชัดเจน
คิดว่าเราจะทำตามแผนงานที่เราวางอะค่ะ
ภรรยานำค่ะคุณผู้ชม คิดตามแผนงานนะแต่ที่เราคาดหวัง
ค่ะ
100% ของนักลงทุนนี่ก็ว่ากันนะฮะ
ค่ะ
นี่คือพร้อมกันสิคะ
ครับ
เอาไหมคะ
แน่นอนครับ
แน่นอนทางคุณชูเดชบอกแน่นอนแล้วคุณอารยานะคะ
แน่นอนคือเราจะทำตามแผนนะ
ไม่เป็นไรค่ะเราก็ต้องรอพิสูจน์เนาะแต่ว่าเห็นความตั้งใจ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะอยากให้นักลงทุนรอ
ในการเอาบริษัทเข้าตลาดแล้วเห็นความตั้งใจในเรื่องราวของตัวธุรกิจ ก็คิดว่าตัวไว้เองก็จะเป็นหุ้นที่มีโอกาสที่เราติดตามได้เยอะต่อไปนะแต่จอนี่เต็มแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสรุปตัวเลขแป๊บหนึ่งนะคะ